สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำสุดยอดเมนู ปลาช่อนนาชาตรี มาชมกันได้เลยนะครับ มาดูส่วนผสมกันนะครับ หอมแขกหั่นเต๋า ขึ้นช่ายนะฮะเอาไปซอยให้เรียบร้อย มะนาวประมาณสามลูกนะครับ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ตะไคร้ประมาณต้นหนึ่งครับ ขิงหั่นเต๋า ตะไคร้ซอย แล้วก็ข่าหั่นเต๋า แล้วก็พริกหวานนะครับ จะเอาเป็นสีแดงหรือสีอื่นมาผสมด้วยเลยก็ได้ แต่ผมเลือกสีเขียวกับสีเหลืองนะครับนมโรงเรียนนะครับหนึ่งกล่อง แล้วก็ปลาช่อนนาสดๆจากตลาดนะฮะ ให้เขาถอดเกล็ดแล้วก็ควักไส้ออกให้เรียบร้อยนะครับ ก็มีน้ำมันพืชนะครับ แล้วก็น้ำพริกเผา แป้งทอดกรอบ น้ำเปล่า น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะฮะสองถ้วย แล้วก็น้ำปลาแบ่งเป็นสองถ้วยเหมือนกัน พริกไทยอ่อน พริกแห้ง แล้วก็ใบมะกรูด ขิงซอย แล้วก็กระชายซอยนะฮะส่วนประกอบก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับอันดับแรกนะฮะเราจะใช้ตะไคร้ต้นนี้นะฮะมาทำการหั่นนะครับ แล้วก็เอาไปปั่นนะครับประมาณหนึ่งต้นครับครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ปั่นนะครับเนี่ยเราก็จะได้ผลงานออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นฝอยๆเหมือนรังนกนะฮะนี่ครับต่อมาเราจะมาทำกระชายทอดกับขิงทอดนะครับนำกระชายซอยนะครับ เทลงไปแล้วก็ตามด้วยขิงซอยนะครับ เทลงไป แล้วก็ใส่น้ำลงไปหนึ่งทัพพีนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ระหว่างกระชายกับขิงซอย ให้มันเปียกชุ่มๆน้ำหน่อยนะครับ ต่อมาก็เทแป้งทอดกรอบลงไปนะครับนำไปคลุกนะฮะปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ครับ ขอให้มันแบบว่าเกาะบนผิวของของตัวกระชายแล้วก็ขิงนะฮะประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะเกาะหน่อยนึงให้มันทั่วๆนะครับเนี่ยครับถ้าเกิดว่าตัวแป้งยังเกาะไม่เพียงพอแล้วก็เติมแป้งเติมน้ำเพิ่มนะครับ นี่คือไฮไลท์สำคัญของปลาช่อนนาชาตรีเลยนะครับนี่ฮะก็เปิดแก๊สนะครับ แล้วก็เทน้ำมันพืชลงไปประมาณหนึ่งขวดนะฮะก็จะได้ผลงานการทอดที่ดูสวยงามนะครับ ทอดแล้วก็จะเอาตัวนี้ฮะตัวสะเด็ดน้ำมันมาสะบัดสะบัดแป้งที่ตกค้างออกนะครับ แล้วก็มาเทรวมกันแบบนี้นะครับ ต่อมาก็ทอดได้เลยครับนี่ฮะมันจะเป็นเครื่องเคียงที่วางคู่กับปลาช่อนนาชาตรีนะครับ คือไฮไลท์เลยนะฮะของความอร่อย อร่อยไม่พอดีต่อสุขภาพด้วยนะฮะนี่ครับ พอสุกแล้วก็จะรู้สึกว่ามันแข็งแข็งสะท้านมือหน่อยนิดนึงนะเวลาเราใช้ตะหลิวเนี่ยต่อไปก็จะสะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่ฮะ สะบัดนิดนึงนะครับให้น้ำมันมันลงไป อืมน่าทานมากแล้วก็กรอบนะครับ สะใจเลยฮะอันดับแรกเราจะมาทอดเม็ดมะม่วงก่อนนะครับ นี่ฮะ สะดุ้งนิดเดียวพอนะครับอย่านาน แล้วก็มาสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็ใบมะกรูดนะครับ โอ้ย ก็พอสะดุ้งนิดนึงฮะก็จะกรอบแล้วนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะมันก็กรอบเลยนะครับอย่านานเดี๋ยวมันจะดำนะครับ แฟบต่อไปเป็นพริกไทยอ่อนนะครับลงไปทอดเนี่ยฮะทอดแล้วก็สะบัดสะบัดแบบนี้ครับ ทอดแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ไปหน้าที่ก้นกระทะมันจะไม่ดำไม่ไหม้ใช่ไหม มันจะทำให้แบบ สะบัดอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบ ทั่วถึงกว่านะครับ แล้วก็เอามาพักไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเป็นพริกแห้งนะฮะก็เหมือนกัน สะดุ้งนะครับ แป๊บเดียวก็ ก็กรอบแล้วครับของพวกนี้มัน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 บาง นะฮะกลิ้งไปกลิ้งมา เนี่ยได้แล้วครับ ก็เหมือนเดิมเอามาพักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมันอะไรนะมันเย็นมันก็จะกรอบเองใช่ไหม ครับ ต่อไปเป็นคิวของตะไคร้ปั่นนะครับวิธีก็คือเราเอามาเทลงตรงนี้นะฮะเทลงกระชอนแบบนี้นะฮะแล้วก็เอาลงไปทอดเลยครับ นี่ฮะสะบัดสะบัดเจียวๆหน่อยมันก็จะกรอบนะครับ เนี่ยทีเด็ดของความอร่อยอยู่ที่ตรงนี้เลย นี่ครับก็จะประมาณนี้นะฮะเหมือนรังนกเลยนะครับแล้วก็มาพักไว้ก่อนแล้วก็มาเทรวมกันเลยครับ นี่ฮะ เอาไว้จัดหน้าท็อปปิ้งนะครับตอนต่อไปเราจะทำการเตรียมปลาช่อนนาของเรานะครับ เราก็จะทำการแล่เนื้อเอาเนื้อออกนะครับ ให้เป็นชิ้นพอดีคำนะฮะโดยการผ่าจากด้านหลังแบบนี้นะครับ ตามแนวเลยยาวนะครับ แล้วก็ปักมีดลงไปนะครับแบบนี้ เพื่อความสวยงามเวลาจัดจานนะครับ แล้วก็ เป็นชิ้นพอดีที่ทานได้ง่ายนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็กรีดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเสร็จด้านนี้ไปด้านหนึ่ง มาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่ครับใกล้เสร็จแล้ว เนื้อแน่นมากเลยนะครับ ปลาช่อนนา อ่ะนี่ฮะก็เป็นได้ทั้งหมดสองชิ้นนะครับซ้ายขวา เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการหั่นเป็นชิ้นนะครับ พอดีคำแบบนี้นะครับ สวยงามมากเลย แล้วก็อร่อยมากด้วย เนี่ยครับเสร็จแล้วนะฮะต่อไปเราจะทำการล้างอีกครั้งหนึ่งนะฮะล้างคราบคาวออกนะครับ วิธีการล้างไม่ให้คาวก็คือเราต้องใช้เกลือนะครับมาทำการโปรยๆคลุกๆนะครับ อ่าเพื่อดับกลิ่นสาบของปลาช่อนนะฮะเพราะว่าปลาช่อนเนี่ยเป็นปลาที่ค่อนข้างมีความคาวนะครับ เราจะใช้เกลือเนี่ยทารอบๆตัวนะครับ เนี่ยทาทั่วๆเลย เสร็จปุ๊บเราก็จะล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ ให้สะอาดอีกครั้งหนึ่ง นะแล้วก็มาพักไว้ เตรียมทอดนะครับ อ่าเรียบร้อยน้ำมันร้อนแล้วก็ทอดก้างกับหัวมันก่อนนะครับ ไป ทอดธรรมดาฮะทอดให้กรอบเลยนะครับ เมื่อได้ที่แล้วก็พลิกกลับด้านนะครับ อ่าอีกด้านหนึ่งให้สุกกรอบเหมือนกันเลย แบบนี้นะครับ ครับ ที่แล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำมันนะครับ ฟับ นะครับ ต่อไปทำการทอดเนื้อนะฮะของปลาช่อน ทอดทีละชิ้นนะครับ ลงไปทีละชิ้นเรื่อยๆ กรอบนอกนุ่มในเลย ครับใกล้ได้แล้วนะครับ อืมน่าทานมากเลยนะครับ โอเคเราก็สะเด็ดน้ำมันนะครับ สะบัดนิดนึง แบบนี้เลยนะครับ ตอนต่อไปเราก็จะทำซอสคลุกนะฮะที่เราจะใช้คลุก ขิงทอดกับกระชายทอดเมื่อกี้นะฮะที่เราพักไว้นะครับน้ำเปล่าหนึ่งทัพพี มะพร้าวหนึ่งถ้วยนะครับที่เตรียมไว้ แล้วก็ผัดละลายน้ำตาลนะครับ เคี่ยวไปให้มันละลายนะครับ แล้วก็น้ำปลาที่เตรียมไว้หนึ่งถ้วยนะฮะเทลงไปเลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกหนึ่งถ้วยนะครับ พอเหนือได้ที่แล้วนะครับก็ปิดแก๊สแล้วก็นำขิงทอดกับ กระชายทอดนะฮะเทลงไปคลุกเลยครับ คลุกไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆให้เข้ากันฮะผัดแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ผัดไปยกขึ้นไปให้มันร่วนนะครับ ก็จะ หวานกรอบอร่อยนะครับ เป็นเครื่องเคียงที่ทานคู่กับ ปลาช่อนนาชาตรีนะครับ แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ หอมมาก ตอนต่อมาเราก็จะทำน้ำราดหรือน้ำจิ้มนะฮะมาดูกันครับ ก็เปิดแก๊สนะครับใช้น้ำเปล่าหนึ่งทัพพีเทลงไป น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งถ้วยที่เทลงไปนะครับ แล้วก็คนหรือเคี่ยวให้น้ำตาลละลายเข้ากันนะครับ พอละลายแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดแก๊ส แล้วก็ปล่อยไว้ให้เย็นนะฮะ นิดนึง มะนาวสามลูกนะครับ พอเย็นแล้วก็น้ำปลาหนึ่งถ้วยที่เตรียมไว้นะครับเทลงไป แล้วก็มะนาวสามลูกที่หั่นไว้บีบลงไปเลยครับ เอาเม็ดออกด้วยนะ บีบให้หมดสามลูกเลยครับ ก็คนให้เข้ากันนะครับ ต่อมาเติมพริกเผาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็นมโรงเรียนหนึ่งทัพพีนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน ก็จะออกมาเป็นสีแบบนี้นะครับ ต่อมาก็ขิงหั่นเต๋าลงไป ตามด้วยตะไคร้ซอย นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ข่านะครับ หั่นไว้ ตามด้วยหอมแขกหั่นเต๋า ลงไป พริกหวานตามไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เทนมโรงเรียนไปเพิ่มอีกหนึ่งทัพพีนะครับ ไป สีสันเปลี่ยนทันทีเลย เพิ่มความจี๊ดจ๊าดโดยพริกแห้งทอดนะฮะหักลงไปสองเม็ดครับ ถึงใจแน่นอนทีนี้ก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ตามด้วยขึ้นช่ายซอย แล้วก็เป็นอันจบแล้วนะครับ สำหรับน้ำราดหรือน้ำจิ้ม ปลาช่อนนาชาตรีของเรา เทใส่ถ้วยเลยครับ สีน้ำสุดยอดเลย หวังว่าเพื่อนคงชอบเหมือนผมนะครับ เนี่ย สุดยอด มาถึงขั้นตอนการจัดจานกันแล้วนะครับ นี่ครับปลาช่อนเราก็จะจัดเป็นแนวยาวแบบนี้นี่ครับปลาช่อนเราจัดเป็นแนวยาวแบบนี้นะฮะตามสำรับเลย แล้วเราก็จะทำเนื้อปลานะครับที่ทอดเมื่อกี้ นำมาวางประกบด้านซ้ายด้านขวาครับ กลับคืนร่างเดิม <laughs> สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยงามมาก ต่อมาเราก็จะนำ ท็อปปิ้งนะฮะมาโรยครับ เริ่มด้วยตะไคร้ทอดนะครับโปรยๆไปด้านข้างด้านซ้ายด้านขวานะครับ เพื่อความสวยงาม ฉีกแล้วก็โปรยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดทอดนะครับโปรยเข้าไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลุกรวมกันเลยฮะที่เหลือ ราดลงไปเลยครับ น่าทานมาก <laughs> ต่อไปก็เป็นกระชายทอดนะครับกับขิงทอด โรยไปเลยฮะด้านข้าง ตัวเนี้ยกรอบหวานเค็มมันมากเลยนะ ทานเป็นเครื่องเคียงคู่กัน ได้เลยครับ อื้อหือ สุดยอดมากมาย ต่อไปก็เอาน้ำจิ้มหรือน้ำซอสราดนะฮะมาวางไว้ ด้านข้างแบบนี้ สวยงามลงตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ ปลาช่อนนาชาตรี ลิขสิทธิ์เฉพาะครัวลูกกรุงที่เดียวเท่านั้นนะครับ สุดยอด การทานนะครับก็จะตักเนื้อปลานะครับ อ่าหยิบมาหนึ่งชิ้นนะครับ มาวางไว้แบบนี้แล้วก็ แล้วก็ตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ อ่า แล้วก็นำเครื่องเคียงที่ชอบนะครับ อ่าเยอะแยะมากมายเอามาใส่นะครับ เนี่ยแล้วแต่เลยอยากใส่อะไรในตรงนี้นะฮะ ตามสบายได้เลยเพราะว่าแล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มน้ำราดนะฮะ แบบนี้ครับ สุดยอด นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับคุณนุช <laughs> เนี่ยตักน้ำซอสมาราด แบบนี้นะครับ แล้วก็ราดบนเนื้อปลา กับเครื่องเคียง ทอดต่างๆนานาที่เตรียมไว้นะครับมา ดูกันฮะ อืมเป็นไงบ้างเจนุช อะไร <laughs> จี๊ดจ๊าด <laughs> เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก
<laughs> นี่ครับ ปลาช่อนนาชาตรี ลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวนะครับ จากช่องครัวลูกกรุงเท่านั้นนะครับ ถึงตาผมแล้วนะครับ อ่ะถึงตาผมแล้วนะครับ นี่ฮะ น้ำซอสวางเอาปลามาวางข้างบนก็ได้เหมือนกัน ตามด้วยเครื่องเคียงต่างๆนานานะฮะที่ชอบ ตามด้วยถั่วสักเม็ดหนึ่ง นี่นะครับ มาลองครับ <laughs> อืม อร่อยครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ไปทำตามได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลูกกรุงในการทำคลิป สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแต่เท่านี้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ